คุณผู้ชมคะปกติแล้วนะคะช่วงสุดท้ายของรายการเราจะมีการพูดคุยถึงข่าวสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ว่าครั้งนี้นะคะเป็นครั้งพิเศษเนื่องจากว่าประเด็นของปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยทีมข่าวลงพื้นที่แล้วพบว่ามีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมาก
ครับ ครับ
ก็เลยทำมาเป็นรายงานพิเศษชิ้นยาวให้ได้ชมกัน
ครับ
เป็นเรื่องราวของกลุ่มคนที่อาศัยอยู่เกี่ยวกับการเก็บขยะเป็นหมู่บ้านของการแยกขยะ
ครับยังชีพด้วยขยะเลยนะฮะนะครับดูเหมือนว่าจะเป็นอาชีพที่แหมผู้คนจะไม่พูดถึงแต่ว่าเขาทรงคุณค่าในการช่วยกำจัดช่วยสิ่งแวดล้อมซะด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะก่อนที่เราจะกลับมาพูดคุยกันนะคะเราไปชมรายงานพิเศษชิ้นนี้กันก่อนค่ะคนเก็บขยะอาชีพทรงคุณค่าภาวะโลกร้อนโดยคุณทัดดาวทองอินค่ะ
ครับ
ของเสียสะสมที่เกิดเพราะน้ำมือมนุษย์ แต่คนส่วนใหญ่กลับรังเกียจมัน เพราะส่งกลิ่นเหม็นรบกวน เป็นมลพิษทางสายตา ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ หรือแม้แต่ชายตามอง แต่ยังมีกลุ่มคนที่เห็นขยะเหล่านี้มีมูลค่า สามารถต่อชีวิตให้อยู่รอดได้วันต่อวัน เหมือนกับคนในชุมชนคนเก็บขยะ พื้นที่พุทธมณฑลสาย 3ทีมไขปมข่าวลงพื้นที่พูดคุยกับคนเก็บขยะเหล่านี้ พบว่าแต่ละครอบครัวประกอบอาชีพเก็บขยะ ทั้งแบบอิสระและรับจ้างโรงงานเอกชน อย่างเช่นครอบครัวของป้าคำพองวิมานที่ประกอบอาชีพนี้มานานกว่า 20 ปี
กับเพื่อนบ้านเขาพามาก็มาช่วยกันทำ เขาไปหาของอะจ้ะ อยากจะมาอยู่ไม่อยู่บ้านก็ไม่มีอะไรทำ ก็อยากจะมาเพื่อนบ้านก็ชวนว่าอะไรดีมาไปไหมก็ดี พอไปก็ไม่ดี เลย ก็อยู่เพื่อนกัน เขาชวนกันทำอยู่นี่ยืมไม่มี ยายไม่มีก็ยืมเพื่อนเพื่อนไม่มีก็ยืมยายก็ไปก็ อยู่อีกนาน ไม่มีไฟเนาะทีแรกไม่มีทีนี้เพื่อนบ้านเขาก็ชวนไป ขอเดินไปขอไฟเขาตรงนั้นอ่ะ เดินไปวันหนึ่งก็ไม่ได้เขาว่ามาทุ่มหนึ่ง ไปพากันไปนั่งคอย ให้ เจ๊เขามาก็ขอเขาก็บอกได้แต่ยูนิตละ10น้ำอ่ะ15 บาทแต่ ไฟ10 บาท แค่นี้แหละบ้านแค่นี้แหละเขาไม่ให้ต่อไปคนอื่นอีกนะ เพราะว่าถ้าไปคนอื่นอีกเขาจะเอา20 บาท ก็เลยเอาแค่นี้
ความหวังของครอบครัวนี้คือสามีของป้าคำพองผู้เป็นเสาหลักของบ้านที่คอยเก็บขยะหารายได้จุนเจือครอบครัววันต่อวัน
ลำบากมั่งไม่ลำบากมั่งตาแหละลำบาก ยายก็คอยขัดของขาย ถ้าฝนตกก็ ขัดไม่ได้ขายเนาะไม่ได้ไปขายก็ ถ้าไม่มีเงินก็ยืมเขา ก็คิดลำบาก ก็อยากกลับบ้านก็กลับบ้านไปก็ไม่มีอะไร ก็อยู่เพื่อนบ้านชวนอยู่ก็อยู่แล้วก็ ถ้าเขาไปก็ไปกับเขาพร้อมกันเลย
แล้วแอบคิดไหมคะว่าวันหนึ่งถ้าตาซึ่งเป็นกำลังหลักของบ้านอะ ล้มป่วยหรือว่าไม่สามารถออกไปทำอาชีพได้ยายจะทำยังไง
ยายก็คิดอยู่ทำยังไงจะกลับบ้านหรือจะไปไหนไม่รู้นี่ กลับบ้านจะชวนตากลับบ้านแหละถ้าทำไม่ได้ จะไปอยู่ที่บ้าน ยายก็ทำกอกแกกกอกแกกที่บ้านเลยเพื่อนบ้านเนาะที่บ้าน ปลูกหาเก็บผักเก็บอะไรขายอยู่บ้าน
ดูเหมือนว่าการใช้ชีวิตของป้าคำพองและครอบครัวจะเรียบง่าย แต่หากเกิดเหตุจำเป็นต้องใช้เงินก็ไม่มีเงินสำรองไว้ใช้จ่าย ความไม่แน่นอนเหล่านี้เกิดขึ้นกับอีกหลายครอบครัวอย่างเช่นครอบครัวของนายชาคอนเฉลียวฉลาดที่หารายได้จากการเก็บขยะ โดยขับรถซาเล้งตระเวนเก็บของเก่ามาขายด้วยน้ำพักน้ำแรงและความขยันขันแข็งของตัวเอง เราออกเก็บขยะที่ตรงบริเวณไหนอะคะ
ไปบางบอน5บางบอน1 3 4 5ไปหมดครับ
ก็ขี่ซาเล้งคันนี้ไป
ครับ
เก็บตะเวนเก็บเรื่อยๆ
เก็บเรื่อยๆฝั่งนี้ก็ไปทางตลิ่งชัน สายหนึ่งสวนผักอะไรครับ ไปทั่วครับ ที่เข้าหลังบ้านเขาเขาก็ว่าอย่างนี้
อืม
เขาก็ว่าเข้ามาทำไมเราก็หาของ ถ้าบ้านไหนว่าวันหลังเราก็ไม่ต้องเข้า
แล้วพี่มาอยู่ที่นี่นานหรือยังคะ
ประมาณ8 ปีแล้ว
แล้วก็ทำอาชีพนี้มาโดยตลอด
ครับ
ทุกครั้งที่ฝนตกทำให้รายได้จากการหาขยะลดลงโดยเฉพาะช่วงนี้ ที่บางวันก็แทบจะหาขยะมาขายไม่ได้เลย รายได้ของอาชีพนี้เป็นการหาเช้ากินค่ำหากวันใดที่ไม่ได้ทำงานก็จะไม่มีเงิน ส่วนเรื่องเงินเก็บนั้นไม่ต้องพูดถึง นอกจากชาวบ้านที่ออกเก็บขยะเพื่อมาส่งขายให้กับโรงงานแยกขยะแล้วยังมีชาวบ้านบางส่วนรับจ้างคัดแยกขยะภายในโรงงานซึ่งตั้งอยู่ปากทางเข้าชุมชน เหมือนอย่างนางมาลีพวงจำปาที่เธอบอกว่าข้อดีของการรับจ้างโรงงานเป็นเพราะรายได้ที่แน่นอนกว่าตกวันละ300 บาท และที่ผ่านมาเธอต้องทำงานอย่างขยันขันแข็ง เพื่อหารายได้มาเลี้ยงลูกชายวัย3 ขวบที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ตรงนี้ทำอะไรบ้างคะ
ก็ คัดของคัดแยกของอะคัดขยะแล้วก็พวก ขวดน้ำพวกอะไรเนี่ย
ก่อนหน้านี้ทำอาชีพอะไรคะ
ก็ บางทีก็คุ้ยขยะมั่งบางทีก็ส่วนมากจะคัดแยกของเนี่ยค่ะ แต่ก่อนจะไปคุ้ยขยะบนหัวคอ
แล้วรายได้วันนี้กับเมื่อก่อนตอนไหนดีกว่ากัน
ก็มันก็พอๆกัน แต่ถ้าเราทำงานเหมาอะไรเงี้ยมันจะได้เยอะกว่าแต่เราทำตรงนี้มันทำรายวัน
ถ้าอย่างนี้รายได้วันละเท่าไหร่คะ
มัน300
จากเมื่อก่อน
ก่อนบางทีมันก็ สุ บางทีเราไปคุ้ยขยะอย่างเงี้ยเราก็ได้ของชำร่วยอะไรมาขายเงี้ย
อืม
ก็ได้
แล้วงานที่ทำอยู่ทุกวันนี้พอกับค่าใช้จ่ายประจำวันไหมคะ
จะว่าพอมันก็ไม่พอหรอก <laughs> ใช้จ่ายมันเยอะ
แล้วเรามีการทำยังไงบ้าง
ก็บางทีถ้าไม่พอก็บางทีก็เบิกเถ้าแก่มั่งอย่างเงี้ย <laughs> พอค่าน้ำค่าไฟมาอย่างเงี้ยมันไม่พอถ้าก็เบิกเถ้าแก่ มาให้อย่างเงี้ย
อาชีพคนเก็บขยะเป็นอาชีพหนึ่งที่รับใช้สังคมด้วยการเป็นนกลไกสำคัญในการจัดการสิ่งแวดล้อมและลดปริมาณขยะมูลฝอยจำนวนมหาศาลให้เหลือส่วนที่ไม่สามารถนำกลับมาใช้ได้ใหม่ เพื่อเข้าสู่กระบวนการกำจัดขยะมูลฝอยต่อไป แต่สิ่งตอบแทนผู้ประกอบอาชีพนี้คือความละเลยต่อสภาพชีวิตจากหน่วยงานผู้รับผิดชอบ จากการลงพื้นที่ทีมข่าวเห็นว่าสภาพความเป็นอยู่ของชุมชนแห่งนี้มีความแตกต่างกัน โดยชาวบ้านที่ทำอาชีพเก็บขยะ ต้องเช่าพื้นที่อาศัย สร้างบ้านเองจากเศษไม้เศษสังกะสีเก่าๆและต้องจำยอมจ่ายค่าน้ำค่าไฟในราคาสูง ขณะที่บ้านในละแวกเดียวกันที่เป็นเจ้าของธุรกิจคัดแยกขยะมีความหรูหราเป็นอยู่อย่างสุขสบาย ทั้งหมดแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างของสภาพความเป็นอยู่เป็นความเหลื่อมล้ำทางสังคม ปัญหาเหล่านี้จึงถูกถ่ายทอดสู่ลูกหลานต่อไปโดยที่ไม่มีใครเข้ามาช่วยเหลือ บ้านศรีนครินทร์ของมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมเป็นคำตอบเดียวในขณะนี้ที่บรรเทาความยากลำบาก ด้วยการรับดูแลเด็กด้อยโอกาสที่พ่อแม่ต้องหาเช้ากินค่ำ
เด็กส่วนใหญ่ที่เข้ามารับเลี้ยงก็จะเป็นเด็กที่ จะมีปัญหาหนึ่งคือตัวปัญหาของเด็กเอง ทั้งเรื่องของปัญหาสุขภาพ เด็กบางคนมีเรื่องของโรคประจำตัวนะคะ ลิ้นทั้งลิ้นหัวใจรั่วก็มีทาลัสซีเมียนะคะโลหิตจางต่างๆ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือปัญหาครอบครัว ซึ่งพ่อแม่บางคนไม่มีความพร้อมนะคะ ทั้งเรื่องของบางคนพ่อแม่ใช้สารเสพติดก็มีนะคะพ่อแม่รายได้น้อย บางคนทำงานรับจ้างชั่วคราวไม่แน่นอนนะคะรายได้ไม่แน่นอน เด็กที่นี่เนี่ยเขาดูด้อยโอกาสกว่าเราเยอะ เรามองว่าเดิมทีเนี่ยเรารู้สึกว่าเราด้อยโอกาสแล้วเนอะคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้เป็นคนมีเงิน แต่ว่าเรา ทำหน้าที่เราก็คือตั้งใจเรียนนะได้มีโอกาสว่าในสิ่งที่เราได้เรียนน่ะเราสามารถที่จะมาช่วยเด็กที่เขาด้อยกว่าเรานะคะเราก็เลยใช้ความรู้วิชาชีพที่เราได้เรียนมาเนี่ยค่ะมาช่วยเหลือไม่ว่าจะอยู่ตรงมุมไหนเราก็สามารถทำได้แต่พอมาเจอกับสภาพปัญหาของที่หนองแขมที่นี่ก็คิดว่ามันยังมีอะไรให้เราต้องทำต้องพัฒนาต้องช่วยเหลืออีกเยอะเลย
การเลี้ยงดูเด็กๆจำเป็นต้องใช้เงินจำนวนไม่น้อย ทั้งค่าอาหาร ค่านม และอื่นๆ ซึ่งขาดการสนับสนุนจากหน่วยงานของรัฐ
เดิมทีเนี่ยค่ะเคยได้รับคืองบประมาณจากทางรัฐบาล แต่ในลักษณะของการรับเงินสนับสนุนเนี่ยก็คือเป็นการทำโครงการเพื่อขอรับการสนับสนุนจากงบประมาณของรัฐบาลในแต่ละปีนะคะ แต่ต้องยอมรับว่าในช่วงระยะเวลา 3-4 ปีหลังมาเนี่ย เงินที่ได้รับสนับสนุนจากรัฐบาลแทบจะไม่ค่อยมีอาจจะมาจากความเชื่อมโยงของนโยบายของทางภาครัฐหรือเปล่าที่เขาไปทุ่มให้กับทางเศรษฐกิจทางอุตสาหกรรม แต่ในส่วนของการพัฒนาเด็กหรือว่าเนี่ยค่ะเรื่องของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยน้อยลง
แม้จะมีผู้ใหญ่ใจดีแวะเวียนมาช่วยเหลือเด็กเหล่านี้ด้วยการบริจาคเงินและสิ่งของ แต่นี่เป็นเพียงเศษเสี้ยวของความเอาใจใส่จากกลุ่มคนที่มีความเมตตา แต่ความเอาใจใส่ที่แท้จริง กลับไม่ได้รับจากกลุ่มคนที่มีหน้าที่โดยตรง กันชัยสกุลพิมลรัตน์ กฤษขจรสมสะอาดถ่ายภาพ ทัดดาวทองอิม ทีมไขปมข่าว รายงาน
เห็นจากรายงานพิเศษนะครับ
ค่ะ
เห็นภาพเลยนะครับว่านะครับยังมีผู้คน
ค่ะ
อีกนะครับอีกมากมายนะครับที่ ต้องอยู่กับขยะนะครับเมื่อขยะที่คนทิ้งมากมายมหาศาลนะครับและเขาสามารถที่จะแปลงขยะเป็นเรียกว่าเป็นอาชีพสามารถยังชีพได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ เขาบอกว่าในพื้นที่เนี่ยนะคะมันถูกแบ่งเป็นสองส่วนก็คือพื้นที่ของคนมีเงินกับคนที่ทำหน้าที่เก็บขยะแยกขยะ
อืม ครับ
โดยที่กลุ่มคนที่ทำหน้าที่เก็บขยะเนี่ยจะเช่าพื้นที่ของคนที่เป็นเจ้าของพื้นที่แล้วก็จ่ายค่าน้ำค่าไฟแพงมากคุณสุวิทย์เชื่อไหมคะค่าไฟหน่วยละ10
อืม
บาท
อือหือ
อพาร์ตเมนต์ในกรุงเทพยังไม่ถึงขนาด10 บาทนะคะ
คนเก็บขยะนะฮะ
แพงมากจริงๆคนเก็บขยะบ้านที่ไปเอาไม้เศษไม้เนี่ยมาต่อเองอยู่มา20 ปีทุกวันนี้จ่ายค่าไฟหน่วยละ10 บาท
อือหือ
ไม่ไหวอะค่ะ
ก็แสดงว่าเจ้าของที่ใช่ครับก็ให้ที่สำหรับเป็นเช่าทิ้งขยะ
ก็ให้ทำงานด้วย อาจจะคนบางคนในกลุ่มนี้ทำงานในโรงงานบางคนก็ทำหน้าที่เก็บของตามถนนเนี่ยมาแยกแล้วก็เอาไปขาย
ครับ อืม
แต่ก็คืออยู่ในพื้นที่เขาแต่จ่ายค่าน้ำค่าไฟให้เขาด้วย
ครับโอ้นะครับเก็บขยะแต่ว่าใช้ค่าไฟที่แพงกว่าคนกรุงโดยเฉพาะคนที่มีอาชีพ
ค่ะ
อาจจะเงินเดือนหลายหมื่นเป็นแสนก็ยังใช้ค่าไฟไม่ถึงของ
ค่ะ
คนเหล่านี้เลยนะฮะ
และอยู่กันทุกวันนี้นะคะเหมือนว่า คุณสุวิทย์เอาอย่างนี้ละกันอยู่แบบไม่มีทะเบียนบ้านอ่ะอยู่ได้ไหม
นะครับ
ทะเบียนบ้านอยู่ต่างจังหวัดตัวอยู่ที่นี่อยู่มา20 ปีไม่มีทะเบียนบ้าน
พูดง่ายว่าอพยพมาจาก ภูมิลำเนาเดิมเลย
บ้านเกิดของใครของมันมารวมกลุ่มกันอยู่ตรงเนี้ยไม่มีทะเบียนบ้านนะ
นะครับ มาอยู่20 ปีเท่ากับว่า คนบางคนเนี่ยมาอยู่ที่นี่จนกระทั่งลูกนี่เรียนมหาลัยจบมหาลัยเลย
ค่ะ ใช่
โดยที่ สภาพที่อยู่ก็อย่างเงี้ย
ค่ะ
ต่อบ้านกันง่ายๆ
ใช่
ขอไฟฟ้ามาใช้ราคาแพงก็ยอม
ค่ะ
เขาอยู่ได้อยู่กับความเหม็นความอับชื้นความเน่าของขยะ
ก็จำเป็นต้องอยู่เด็กๆหลายๆคนที่อยู่ในพื้นที่นะคะก็พ่อแม่ไม่ได้มีเงินที่จะส่งให้หรือว่าไม่มีเวลาที่จะเลี้ยงเพราะตอนกลางวันเนี่ยต้องออกไปเก็บขยะ
ครับ
ก็ต้องไปฝากไว้กับมูลนิธิมูลนิธิดูแลให้เสียเงินนิดหน่อยๆไม่มีไม่เป็นไรมูลนิธินี้เอง ตัว รัฐบาลเนี่ยก็ไม่ได้ดูแล นโยบายการขอเงินเนี่ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทุกวันนี้ไม่มีเงินสนับสนุนจากรัฐบาลมีแต่ภาคเอกชนหรือคนที่ใจดีเนี่ยเข้าไป
ครับ ครับ
เลี้ยงเอาเงินไปให้อยู่ได้เพราะตรงนี้แต่มันเกิดความไม่มั่นคง
นะครับเห็นทีดูแล้วนะครับเรื่องนี้กระทรวงทรัพยากรมนุษย์นะครับได้ดูรายงานของเราแล้วเนี่ยนะครับหน้าที่นะครับน่าจะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลว่าทำยังไงเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยังมีผู้คนจำนวนมากมายที่อยู่กับกองขยะนะครับที่สำคัญก็คือเขาเต็มใจอยู่แต่ว่าคนที่ไปหาประโยชน์จากเขาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
แหมก็ เขาเรียกว่าเขาต้องใช้จ่ายค่าไฟฟ้าค่าอุปโภคบริโภคที่แพงกว่าคนเมืองทั่วไปซะอีกใช่ไหมครับ
ค่ะไม่ได้อยู่แบบมีความสุขเหม็นก็เหม็นที่ทางก็ไม่ได้ดีบ้านก็ทำขึ้นมาเองมันไม่ได้มีความสะดวกแบบเราปกติทั่วไปนะคะ
ครับ ครับแถมต้องใช้จ่ายที่แพงด้วยนะครับ
ค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะฝากไว้เท่านี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะเวลาของรายการไขปมข่าวหมดลงแล้วคุณสุวิทย์ บุตรพริ้งและดิฉันนลินทร์สิงหพุทธางกูลพร้อมๆกับทีมงานไขปมข่าวทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ